สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วิชาคณิตศาสตร์น่ารู้ กับคุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของการวัดน้ำหนักเหมือนเดิมนะคะ เราจะเรียนหน่วยย่อยในเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัม วันนี้เด็กๆจะเจอกับคุณครูศรีมรปินตาอีกเช่นเคยนะคะ เราเรียนเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีดมาแล้วนะคะ คุณครูเคยบอกให้นักเรียนแล้วว่าการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีด เราบอกว่า 1 ขีด นะคะ 1 ขีดหรือ 1 ช่องเล็กเนี่ยเท่ากับ 1 ขีด เพราะฉะนั้นในบทเรียนนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัม ซึ่ง บนหน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงนะคะ จะมีการบอกน้ำหนัก นะคะ เป็นกิโลกรัม และก็เป็นกรัม จะบอกได้อย่างไรเราไปดูกันนะคะ คุณครูเคยอธิบายให้นักเรียนแล้วว่า แต่ละกิโลกรัมจะแบ่งเป็น10 ช่องเล็กๆ 10 ช่องเล็ก 1 ช่องเล็ก เราจะเรียกว่า 1 ขีด ใช่ไหมคะ 1 ขีดนั้นก็เท่ากับ 100 กรัม ถ้า 2 ขีดนะคะ 2 ขีดก็จะเท่ากับ 200 กรัม 3 ขีดก็ 300 กรัม 4 ขีดก็ 400 กรัม 5 ขีดก็ 500 กรัม 6 ขีด 600 กรัม 7 ขีด 700 กรัม 8 ขีด 800 กรัม 9 ขีด 900 กรัม 10 ขีดก็จะเท่ากับ 1,000 กรัม เพราะฉะนั้น 1 กิโลกรัมเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 10 ช่องเล็ก 1 ช่องเล็กเท่ากับ 1 ขีด 1 ขีดก็จะเท่ากับ 100 กรัม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 1 กิโลกรัม ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ 1 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 10 ขีด หรือก็จะเท่ากับ 1,000 กรัม เพราะฉะนั้น 10 ช่องเล็กก็จะเท่ากับ 1,000 กรัมเหมือนกันนะคะ อันนี้คือ 1 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะบอกได้ว่าการชั่งสิ่งของนะคะ สิ่งของบนเครื่องชั่งสปริง เราสามารถบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมได้ นะคะ เวลาบอกเป็นกรัมเราก็ดูที่ 1 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม หรือ 1 ช่องเล็กนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัมเราเรียนเมื่อกี้แล้วนะคะว่า1ขีดเนี่ยหรือ100กรัมเนี่ยนะคะในช่องเล็กๆเนี่ย1ขีดจะเท่ากับ100กรัมถ้า10ขีดก็จะเท่ากับ1,000กรัมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น การในการชั่งแต่ละครั้งหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกน้ำหนักก็จะมีกิโลกรัม มีกรัมและก็มีขีดซึ่งกรัมกับขีดเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากัน1ขีดก็จะเท่ากับ100กรัมนะคะกิโลกรัมเราจะใช้อักษรย่อว่ากกจุดนะคะซึ่งถ้าอ่านเต็มๆก็คือกิโลกรัม ถ้าเป็นกรัมเราก็จะใช้อักษรย่อว่ากจุดนะคะซึ่งเราเรียนมาแล้วว่าเครื่องชั่งสปริงเนี่ยสามารถบอกน้ำหนักได้เป็นกิโลกรัมก็ได้ นะคะถ้าชั่งครบ10ช่องเล็กนะคะก็จะเท่ากับ1กิโลกรัม นะคะถ้าช่องเล็กช่องเดียวก็จะเท่ากับ100กรัมหรือ1ขีดเพราะฉะนั้นเครื่องชั่งสปริงแต่ละเครื่อง ก็สามารถบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมก็ได้ เป็นกรัมก็ได้และเป็นขีดก็ได้ ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่เราชั่งนั้นๆนะคะ1ช่องเล็กก็จะเท่ากับ1ขีดหรือ100กรัม นะคะ1กิโลกรัมมี10ช่องเล็ก ก็จะเท่ากับ10ขีดหรือ 1,000 กรัมหรือ1กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นการชั่งบนเครื่องชั่งสปริงไม่ว่าสิ่งของใดๆก็แล้วแต่นะคะก็สามารถบอกน้ำหนักได้เป็นกิโลกรัมก็ได้หรือเป็นกรัมก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับสิ่งของที่เราชั่งนั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูการชั่งนะคะการชั่งโดยหน่วยนี้เราจะบอกการชั่ง เป็นน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัมนะคะ เด็กหญิงคนนี้นะคะจะชั่งอะไรบ้าง เขาชั่งงาขาวก่อน งาขาวนะคะงาขาวถ้าเราดูงาขาวเนี่ยจะชั่งได้น้ำหนักตามเข็มนะคะนักเรียนตามเข็ม จะชั่งได้แค่1ช่อง1ช่องเล็กนะคะ1ช่องเล็กก็จะเท่ากับ1ขีดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นงาขาวนี้ถ้าคิดเป็นกรัมก็จะเท่ากับหนักเท่าไหร่คะ100กรัมเพราะเราบอกว่า1ขีดเท่ากับ100กรัมต่อไปเราจะมาดูการชั่งหอมแดง ชั่งหอมแดงนะคะ เราจะ เริ่มนับจาก0ไปตรงบริเวณที่เข็มนะบนเครื่องชั่งนั้นขยับไปนะคะเราจะนับได้กี่ช่อง1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องเรานับได้4ช่องเล็กหรือ4ขีด4ขีด1ขีดเท่ากับ100กรัมเพราะฉะนั้นหอมแดง4ขีดก็จะเท่ากับหอมแดง400กรัมอันนี้คือการชั่งสิ่งของแล้วอ่านค่าของน้ำหนักเป็นกรัมนะคะ เรามาชั่งกันต่อนะคะ เราจะชั่งน้ำหนักของสิ่งของเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัม นะคะ เด็กหญิงผูกโบสีชมพู ชั่งน้ำหนักของกระเทียมนะคะ คุณครูนับได้ทั้งหมดเท่ากับ 9 ขีด ซึ่ง 9 ขีดก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้านับเป็นกรัมนะคะ ก็จะชั่งน้ำหนักได้ทั้งหมด 900 กรัม เพราะเราบอกว่า 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม เพราะฉะนั้น 9 ขีดก็จะเท่ากับ 900 กรัมนะคะต่อไปเด็กหญิงแว่นเด็กแว่นนะคะ เด็กหญิงแว่น ชั่งแป้งสาลี ชั่งแป้งสาลีนับจากเลข 0 มาหาตัวเข็มบนหน้าปัดของเครื่องชั่ง ปรากฏว่าได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 ขีด 8 ขีดก็จะเท่ากับ 800 กรัม เพราะฉะนั้น ถ้าชั่งน้ำหนักเป็นกรัม แป้งสาลีก็จะหนักเท่ากับ 800 กรัมนะคะ มาฝึกชั่งกันต่อนะคะ ช่วยคุณครูชั่งนะคะ เราจะชั่ง น้ำหนักสิ่งของอันแรกคือต้นหอมนะคะ คุณครูชั่งต้นหอมแล้ว ถ้าเราดูจากเข็มบนหน้าปัดของเครื่องชั่ง เข็มจะขยับมาอยู่ที่ ถ้าเรานับตามช่องก็จะได้เท่ากับ 7 ขีด 7 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม เพราะฉะนั้น 7 ขีด ต้นหอมตัวนี้ก็จะหนักเท่าไหร่คะ 700 กรัมพอดีนะคะ ชั่งที่ 2 คุณครูจะชั่งผักชี คุณครูชั่งแล้ว ผักชีคุณครูชั่งได้เท่ากับ 3 ขีดนะคะ 3 ขีด 3 ขีดก็จะเท่ากับผักชีเท่าไหร่คะ 300 กรัม อันนี้คือชั่งน้ำหนักเป็นกรัมนะคะ ต่อไปผักกาดขาวคุณครูชั่งได้ทั้งหมด คุณครูนับจาก ช่องนะคะ คุณครูนับได้แล้ว 9 ขีด 9 ขีดถ้าคิดเป็นกรัม ก็จะได้เท่ากับ 900 กรัมนะคะ ต่อไปเราจะมาชั่งน้ำหนักของ ฟักทองกันนะคะ คุณครูชั่งฟักทองแล้ว ปรากฏว่าคุณครูชั่งฟักทองได้ 1 กิโลกรัม 2 กิโลกรัม เข็มมาหยุดอยู่ที่ 2 กิโลกรัมกับกี่ขีดคะ 4 ขีด เพราะนั้นถ้าเราจะคิดน้ำหนักเป็นกรัม นะคะ เป็นกรัม 4 ขีดก็จะเท่ากับ 400 กรัม เพราะฉะนั้นฟักทองนี้ก็จะหนักเท่าไหร่คะ 2 กิโลกรัมกับ 400 กรัม ถ้าเราจะชั่งน้ำหนักเป็นกรัม พอเราบอกว่า 1 ขีดเท่ากับ เท่าไหร่คะ 100 กรัม แต่คุณครูชั่งได้ 2 กิโลกรัมกับ 4 ขีด เพราะฉะนั้น 2 กิโลกรัมกับ 4 ขีดก็จะเท่ากับ 2 กิโลกรัมกับ 400 กรัม เอาละเรามาชั่งน้ำหนักนะคะเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัมกันต่อนะคะ ตัวอย่างในนี้คุณครูจะชั่งน้ำหนักแตงโมนะคะแตงโมคุณครูชั่งแล้วได้1กิโลกรัม2กิโลกรัม กับ2ขีดใช่ไหมคะ2กิโลกรัมกับ2ขีดนั่นก็คือถ้าเราชั่งเป็นกรัมก็ได้เท่ากับแตงโมจะหนักเท่าไหร่คะ2กิโลกรัมกับ200กรัม แต่ทีนี้เรามาดูการชั่งทุเรียนบ้าง นะคะคุณครูชั่งทุเรียนแล้วได้1กิโลกรัม2กิโลกรัม กับ1ขีด2ขีดแต่มันไม่ถึง3ขีดทำยังไงดีนะคะ แตงโมไม่ถึงทุเรียนขอโทษนะคะทุเรียนไม่ถึง3ขีด แต่คุณครูชั่งแล้วไม่ถึง3ขีดจะทำยังไงดีเราจะอ่านค่ายังไงนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ1ขีดเท่ากับ100กรัมเพราะฉะนั้น ครึ่งหนึ่งของขีดก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ50กรัมเพราะฉะนั้นทุเรียนของคุณครู หนักอยู่2กิโลกรัม กับ2ขีดกับอีกครึ่งหนึ่ง นั่นก็หมายความว่า ทุเรียนของคุณครูหนัก2กิโลกรัม2ขีดเท่าไหร่คะ200กรัมใช่ไหมคะครึ่งหนึ่งเท่ากับ50กรัม เพราะฉะนั้นทุเรียนของคุณครูก็จะหนัก2กิโลกรัมกับ250กรัม เพราะเราบอกว่า1ขีดเท่ากับ100กรัมเพราะฉะนั้นครึ่งขีดก็จะเท่ากับ50กรัมนะคะ มาดูกันต่ออีกนิดนึงนะคะเราจะชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัมกันต่อนะคะ คุณครูจะชั่งสับปะรดนะสับปะรดคุณครูชั่งแล้วได้เท่ากับ1กิโลกรัมกับอีก5ขีดดูที่เข็มบนหน้าปัดของเครื่องชั่งนะคะ ส่วนส้มคุณครูชั่งได้เท่ากับ2กิโลกรัมกับ400กรัมนะคะเพราะว่าคุณครูนับจาก2กิโลกรัมมาได้เท่ากับ4ขีด4ขีดก็เท่ากับ400กรัมเพราะฉะนั้นส้มก็จะหนัก2กิโลกรัมกับ400กรัมนะคะ นะคะเราเรียนการชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัมแล้วเราลองชั่งมาแล้วหลายๆสิ่งของด้วยกันนะคะวันนี้ภาระงานของนักเรียนก็คือทำแบบฝึกหัดนะคะหน้า131ถึง133อย่าลืมทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็อย่าลืมทบทวนสิ่งที่คุณครูได้สอนมา สำหรับวันนี้ เราจะเจอกันแค่นี้นะคะเราจะเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ